มหกรรมซีเกมส์ไทย จากความหวังสู่ภาวะวิกฤตความเชื่อมั่น การเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาระดับภูมิภาค ควรเป็นเวทีแสดงศักยภาพ และสร้างความภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า กลับกลายเป็นภาพสะท้อนความท้าทายเชิงโครงสร้างที่น่ากังวล แม้จะมีเวลาเตรียมการนานกว่า สาม ปี แต่ความพร้อมในหลายมิติกลับสวนทางกับความคาดหวัง การเปลี่ยนผ่านตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งเป็นประธานฝ่ายจัดโดยตำแหน่ง ก่อให้เกิดภาวะสุญญากาศในการส่งต่องานสำคัญ ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ ตั้งแต่การยกเลิกทีมงานเดิมที่ทำงานมาหลายเดือน ไปจนถึงปัญหาการอนุมัติงบประมาณที่ส่งผลโดยตรงต่อนักกีฬา เบี้ยเลี้ยงที่ล่าช้า และงบประมาณการฝึกซ้อมที่ไม่เพียงพอ ได้สร้างความผิดหวัง จนทำให้นักกีฬามีฝีมือต้องประกาศถอนตัวจากทีมชาติ นี่คือสถานการณ์ที่กำลังกัดกร่อนขวัญและกำลังใจของบุคลากรด่านหน้า ความผิดพลาดที่ปรากฏต่อสาธารณะ ยิ่งบั่นทอนความน่าเชื่อถือลงไปอีก การใช้ภาพที่สร้างจากปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งมีข้อบกพร่องชัดเจนในการประชาสัมพันธ์ การแสดงกราฟิกธงชาติสลับกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน หรือแม้แต่การเปลี่ยนสีมาสคอตหลักเพื่อตอบสนองต่อแนวคิดบางอย่าง ล้วนจุดประกายคำถามถึงมาตรฐาน และวิจารณญาณของผู้รับผิดชอบ ยิ่งไปกว่านั้น การตอบสนองต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยการประกาศจะดำเนินการทางกฎหมาย ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง มันคือการสื่อสารที่ผิดพลาด และผลักไสให้ผู้คนรู้สึกแปลกแยกออกจากมหกรรมกีฬาที่ควรจะเป็นของทุกคน จุดที่ความวุ่นวายปะทุขึ้นอย่างชัดเจนที่สุด คือพิธีเปิดการแข่งขัน ปัญหาทางเทคนิคของระบบเสียง ที่ทำให้การแสดงสดของศิลปินระดับแนวหน้า ต้องเสียหายถือว่าเป็นการทำลายชื่อเสียง และอาชีพของพวกเขาอย่างไม่น่าให้อภัย ความผิดพลาดมิได้จำกัดอยู่แค่เรื่องภายในประเทศ แต่ยังลุกลามไปในระดับนานาชาติ การฉายภาพแผนที่ประเทศเวียดนามโดยขาดส่วนสำคัญที่เป็นอธิปไตยของเขาไป คือความผิดพลาดทางการทูตอย่างร้ายแรง เช่นเดียวกับการแสดงธงชาติอินโดนีเซียผิดพลาดในลำดับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ปัญหาเหล่านี้ซ้อนทับกับความขัดข้องในสนามที่เพิ่งปรับปรุงใหม่ ทั้งไฟฟ้าดับ และตัวเลขเหรียญทองที่แสดงผ่านโดรนไม่ถูกต้อง สถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การบริหารจัดการภายใน ความบกพร่องในการสื่อสารต่อสาธารณะ ไปจนถึงความโกลาหลในพิธีเปิดการแข่งขัน และประเด็นปลีกย่อย อย่างการตรวจสอบชุดนักกีฬาชาติอื่น ล้วนชี้ให้เห็นถึงความท้าทายที่ใหญ่หลวงกว่าการจัดการแข่งขันกีฬา มันคือบททดสอบความสามารถในการบริหารจัดการโครงการระดับหน้า ความเป็นมืออาชีพ และความใส่ใจในรายละเอียดที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศโดยตรง สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้กลายเป็นกรณีศึกษาที่เปิดเผยปัญหาที่ยั่งรากลึกในการทำงานของกลไกที่เกี่ยวข้อง